คืนเดียวกัน เส้นแบ่งบนแผนที่กลายเป็นเสียงขึ้นมาจริงๆ ลมหนาวพัดผ่านทุ่งมืดสนิท ไฟเสาส่องเป็นช่วงๆ เหมือนคนกำลังกระพริบตาอย่างหวาดระแวง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความเงียบ เสียงไซเรนแหลมยาว ไม่ดังมาก แต่พอให้หัวใจคนทั้งเมืองสะดุ้ง ลินกำลังเก็บกล้องอยู่ในห้องเช่าเล็กๆใกล้ชายแดน โทรศัพท์สั่นบนโต๊ะ สั่นแบบไม่ยอมหยุด เธอเหลือบมองหน้าจอ ข้อความสั้นๆจากเบอร์ที่ไม่บันทึกชื่อ ของตกใกล้ด่าน คนเริ่มแตกตื่น รีบมาเดี๋ยวนี้ ลินชะงักไปเสี้ยววินาที ก่อนมือจะคว้ากระเป๋าสะพายกล้อง หยิบเสื้อคลุมแล้วพุ่งออกจากห้อง ทางเดินมืด ไฟนีออนกระพริบ เสียงทีวีห้องข้างๆพูดเรื่องเดียวกันซ้ำๆ เหมือนเทปติดลูป มีรายงานวัตถุตกไกลพื้นที่ชายแดน ขอประชาชนหลีกเลี่ยง เธอไม่รอให้จบ หน้าตึก กลิ่นฝุ่นลอยปนควันบางๆในอากาศ คนสองสามคนยืนมุ่งมือถือ เสียงกระซิบถี่ๆเหมือนผึ้งบิน โดรน หรือเครื่องบิน เขาบอกเมื่อโดรนยิงตก อย่าแชร์มั่ว เดี๋ยวโดนเอาผิด แต่คลิปมันมีจริงนะ ดูสิ ลินสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์ดังสวนกับความเงียบของถนน ล้อหมุนไปบนทางคอนกรีตที่มีแต่ไฟท้ายรถไกลๆ บางคันวิ่งออกนอกเมืองเหมือนหนีอะไรบางอย่าง ลมปะทะหมวกกันน็อกเป็นเสียงหวีดเบาๆ และในหูของลิน ไม่ใช่แค่เสียงลม มันคือความกลัวที่คนไม่พูดออกมาตรงๆ สองข้างทางเริ่มมีแสงไฟฉายวูบวาบ เหมือนหิ่งห้อยแตกฝูง ด่านตรวจตั้งขึ้นกระทันหัน แผงเหล็กวางขวางถนน ไฟสปอตไลท์ส่องแรงจนตาพร่า ทหารในชุดพรางยืนเป็นแนว สายตาคมเหมือนอ่านทุกความตั้งใจของคนที่ขับผ่าน ลินชะลอรถ ยกบัตรสื่อขึ้น ทหารนายหนึ่งก้าวเข้ามา เสียงเขานิ่งและสั้น สื่อใช่ไหม อยู่ในเขตปลอดภัยเท่านั้น ห้ามเข้าใกล้วัตถุ ห้ามถ่ายจุดยุทธการ เข้าใจไหม ลินพยักหน้า เธอพยายามให้เสียงตัวเองไม่สั่น ฉันจะถ่ายแค่บรรยากาศกับคำเตือนประชาชนค่ะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อีกคนยื่นมือมาปัดไฟฉายลงต่ำ ไม่ให้ส่องหน้ากล้องโดยตรง คืนนี้ข่าวมันวิ่งเร็วกว่าความจริง ระวังคำพูด ระวังภาพ ประโยคนั้นเหมือนมีดบางๆ เฉือนผ่านอากาศ ลินขับต่อไปได้ไม่ไกล ถนนเริ่มเต็มไปด้วยคน บางคนใส่รองเท้าไม่ตรงคู่ บางคนอุ้มเด็ก บางคนลากกระเป๋าเหมือนคิดว่าจะต้องไปไกล เสียงโทรศัพท์ดังพร้อมกันหลายเครื่อง ทั้งติ้ง ทั้งสั่น ทั้งเสียงแจ้งเตือนรัวๆ คลิปสั้นๆ ถูกเปิดซ้ำ ภาพสั่นไหว แสงไฟ เสียงคนตะโกน แล้วมีอะไรบางอย่างตกลงไปหลังแนวต้นไม้ คอมเมนต์พุ่งเป็นสายฝุ่น จริงไหม โดนยิงตกแน่ อย่าหลงเชื่อ เขาตัดต่อ แต่จะไม่มีควัน ลินเงยหน้ามองท้องฟ้าโดยอัตโนมัติ มืด แต่ไม่สนิท ไกลออกไปเหนือแนวบ้านเรือน มีแสงวาบบางๆ เหมือนประกายไฟที่ใครพยายามซ่อม จากนั้นเสียงตูมเบาๆ ลอยมาไกลมาก เหมือนฟ้าร้องที่ไม่มีฝน คนทั้งแถวเงียบไปหนึ่งจังหวะ แล้วความเงียบก็แตก เป็นเสียงถามซ้ำแล้วซ้ำอีก เกิดอะไรขึ้น ตรงไหน ใครทำ เราปลอดภัยไหม ลินกลืนน้ำลาย เธอเดินฝ่ากลุ่มคนไปตามทางดินข้างถนน กลิ่นไหม้ชัดขึ้นทีละนิด จนเห็นแสงไฟสปอตไลท์อีกชุดหนึ่ง ส่องลงไปที่พื้นที่โล่งริมแนวรั้ว มีผ้าใบสีเข้มคลุมบางสิ่งไว้ ไม่ใหญ่เท่ารถ แต่ก็ไม่เล็กพอจะเรียกว่าเศษซากธรรมดา ข้างๆ มีคนในชุดปฏิบัติการคุยกันเสียงต่ำ มือชี้ไปที่รอยบนพื้นเหมือนกำลังวัดระยะ ไม่มีใครยอมให้เขาใกล้ ลินยกกล้องขึ้นช้าๆ ถ่ายแค่เงา แค่แสง แค่ฝุ่นในอากาศ หัวใจเต้นดังจนแทบกลบเสียงทุกอย่าง แล้วโทรศัพท์เธอก็สั่นอีกครั้ง สั่นยาวกว่าเดิม ข้อความใหม่เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ จากเบอร์เดิม
ลินยังจ้องผ้าใบอยู่ ลมพัดทีหนึ่ง ผืนผ้ากระเพื่อมเหมือนมีอะไรใต้เงาดำกำลังหายใจ เธอขยับเข้าไปอีกก้าว แต่ยังไม่ทันได้ยกกล้องให้ชัด เสียงเข้มๆจากด้านหลังดังขึ้นทันที หยุดตรงนั้น ลินหันไป นายทหารในชุดพรางคนเดิมยืนกั้นทาง มือยกขึ้นเป็นสัญญาณชัดเจนว่า พอ เขาพูดเบาแต่หนักแน่น ยืนได้แค่นี้ ถ่ายได้แค่นี้ คืนนี้ใครล้ำเส้นจะกลายเป็นข่าวอีกแบบ เข้าใจไหม ลินพยักหน้า หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันแค่อยากแจ้งคนให้ระวัง ไม่อยากให้ตื่นตระหนกค่ะ เขาไม่ตอบทันที แค่หันไปมองกลุ่มคนด้านหลังที่ยังมุงกันแน่น มือถือชูขึ้นเป็นป่าเล็กๆ แล้วเขาพูดช้าๆ เหมือนเตือนทั้งเธอและทั้งเมือง สิ่งที่อันตรายที่สุดคืนนี้ไม่ใช่ของที่ตกลงมา แต่มันคือสิ่งที่คนเชื่อโดยไม่มีหลักฐาน คำพูดนั้นทำให้ลินขนลุก เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนฝนตกใส่หลังคาสังกะสี คลิปใหม่โผล่ ภาพใหม่โผล่ แคปชั่นใหม่โผล่ ทุกคนตะโกนสรุปกันเองภายใน สิบ วินาที เครื่องบินถล่มแล้ว โดรนโดนยิงตก เป้าหมายอยู่ในเมือง มีคนเจ็บ อย่าออกจากบ้าน บางประโยคไม่รู้มาจากไหน แต่ถูกแชร์เร็วกว่าความจริงหลายเท่า ลินเปิดแชทของแหล่งข่าวนิรนามอีกครั้ง เธอพิมพ์สั้นๆด้วยนิ้วที่สั่น คุณเป็นใคร อีกฝ่ายตอบกลับมาทันที ราวกับรออยู่แล้ว ไม่สำคัญว่าฉันเป็นใคร สำคัญคือ คืนนี้จะมีคนพยายามทำให้ผ้าใบนั้น กลายเป็นเรื่องเล่าที่เขาคุมได้ อยากช่วยคน อย่าแข่งกับไวรัล ให้แข่งกับข้อเท็จจริง ลินหายใจลึก เธอหันกล้องไปจับภาพบรรยากาศตามที่ได้รับอนุญาต ไฟสปอตไลท์ แนวรั้ว เงาคนทำงาน และเส้นเทปกั้นเขต เธออัดเสียงประกาศจากลำโพงชุมชนที่ดังซ้ำๆ ขอประชาชนอยู่ห่างพื้นที่ หลีกเลี่ยงการแชร์ข่าวที่ยังไม่ยืนยัน แต่คำประกาศนั้นแทบจะกลบไม่มิด เพราะอีกเสียงหนึ่งกำลังมา เสียงเครื่องยนต์จากฟากฟ้า ตอนแรกเหมือนไกลมาก เหมือนผ้าขาดเบาๆในลม แล้วมันดังขึ้น หนักขึ้น จนพื้นเหมือนสั่นเล็กน้อย ผู้คนเงยหน้าพร้อมกันโดยไม่ต้องนัดหมาย แสงไฟบนท้องฟ้ากระพริบวาบวาบอยู่ไกลออกไป บางคนรีบก้มลง บางคนยกมือถือขึ้นถ่ายทันที มีคนกระซิบเหมือนกลัวจะปลุกอะไรบางอย่าง มาแล้ว เห็นไหม นี่แหละของจริง ลินยืนตัวแข็ง เธอพยายามบังคับตัวเองให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความตื่นตระหนก แต่เสียงนั้นทำให้สัญชาตญาณมนุษย์ตะโกนในหัวว่า หนี ทันใดนั้น ไฟสปอตไลท์ฝั่งหนึ่งดับวูบ ไม่ใช่ดับยาว แค่ วูบเดียว แต่พอให้ทั้งพื้นที่เงียบกริบ เหมือนมีใครปิดเสียงโลก นายทหารหันไปมองอย่างรวดเร็ว สั่งลูกน้องสั้นๆ เช็คระบบ อย่าให้คนเข้าใกล้ ลินได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารขาดขาดหายหาย ยืนยันพิกัด ระวังโดรน ระวังการก่อกวนสัญญาณ
คำว่าก่อกวนสัญญาณทำให้ลินสะดุ้ง เพราะไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอเห็นคลิปที่เสียงกับภาพไม่ตรงกัน เหมือนมีอะไรจงใจบิด โทรศัพท์เธอสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่เด้งขึ้นสั่นกว่าเดิม แต่แทงใจเหมือนตะปู คืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน มันคือเรื่องของเครือข่ายเงา ที่อยากให้ทุกคนมองขึ้นฟ้า เพื่อไม่ต้องมองลงดิน ลินเงยหน้าขึ้นฟ้าอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ยังวนอยู่ไกลๆ แล้วเธอก้มลงมองพื้น รอยล้อ รอยเท้า รอยลากบางอย่างไปทางแนวพุ่มไม้ เหมือนมีใครเรียบย้ายอะไร ก่อนที่คนจะเห็น เธอกำกล้องแน่นขึ้น ในวินาทีนั้น ลินเริ่มเข้าใจว่า ข่าวคืนนี้อาจไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ตก แต่อาจเริ่มจากสิ่งที่ถูกซ่อน ตั้งแต่แรก
เสียงแจ้งเตือนดังรัวเหมือนฝนกระหน่ำใส่กระจก จนลินเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือข่าว และอะไรคือเหยื่อล่อ เธอถอยออกจากแนวกั้นเล็กน้อย หาที่พิงใต้เสาไฟ แล้วเปิดมือถือดูคลิปที่คนแชร์กันเป็นล้านวิวภายในไม่กี่นาที ภาพในคลิปสั่นไหว แสงวาบ เงาดำพุ่งผ่านฟ้า แล้วมีเสียงคนกรีดร้อง ใต้คลิปมีแคปชั่นตัวโต ยืนยัน โดนยิงตก มีการโจมตีในเมือง คนแชร์ต่อกันเหมือนส่งต่อความกลัว บางคนสาปแช่ง บางคนปลุกระดม บางคนบอกให้หนีออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ ลินไม่แชร์ เธอไม่พูด เธอดู ดูซ้ำอีกครั้ง ดูช้าลง แล้วเธอก็เห็นสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจ เงาของเสาไฟในคลิป มันชี้ไปคนละทิศกับไฟถนนจริงตรงหน้าเธอ ลินยกสายตาจากหน้าจอไปดูถนนจริง แล้วกลับมาที่คลิป หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะจับได้บางอย่าง เธอสลับไปอีกคลิปที่กำลังไวรัลเหมือนกัน คลิปนี้ภาพคมกว่า เสียงชัดกว่า มีคำบรรยายว่าเป็นหลักฐานจากคนในพื้นที่ ในคลิปมีเสียงคล้ายเครื่องยนต์ดังผ่าน แล้วไฟวาบขึ้นหนึ่งที แต่ลินชะงัก เพราะเสียงเครื่องยนต์ในคลิปวนซ้ำเป็นจังหวะเดียวกันเป๊ะ เหมือนเอาเสียงจากที่อื่นมาทาบ เธอหันไปมองรอบตัว คนส่วนใหญ่ยังคงก้มหน้ามองมือถือ ความจริงถูกขังอยู่ในจอสี่เหลี่ยม และความกลัวถูกขยายด้วยนิ้วโป้งที่กดแชร์ ลินเปิดแชทของแหล่งข่าวนิรนามอีกครั้ง พิมพ์เร็วๆ มีคนตัดต่อคลิป คำตอบเด้งขึ้นทันที คืนนี้มีคนจัดฉากข้อมูล อย่ามองแค่ภาพ ดูเวลา ดูทิศทางแสง ดูเสียงที่ซ้ำ พวกเขาไม่ได้อยากให้คนรู้ว่าอะไรตก พวกเขาอยากให้คนทะเลาะกันว่าใครผิด ลินกลืนน้ำลาย แล้วทำสิ่งที่นักข่าวยุคนี้ต้องทำมากกว่าถ่ายภาพ เธอเริ่มตรวจสอบ เธอกดเข้าไปดูบัญชีที่ปล่อยคลิปตัวแรก ชื่อบัญชีดูเหมือนคนธรรมดา แต่สร้างเมื่อไม่กี่วันก่อน ไม่มีรูปจริง โพสต์แรกคือคลิปคืนนี้ และภายใน สิบ นาที มีบัญชีอีก สิบ กว่าบัญชีคอมเมนต์ประโยคเดียวกันซ้ำๆ เหมือนก๊อปวาง โดนยิงตกแน่ มีหลักฐานแล้ว แชร์ให้โลกรู้ ลินเงยหน้ามองท้องฟ้า เสียงเครื่องยนต์ไกลๆยังวนอยู่ แต่เบากว่าเดิม เธอเริ่มเข้าใจว่าบางคนไม่ได้แค่รายงานเหตุการณ์ เขากำลังกำกับมัน เธอหันกล้องไปถ่ายบรรยากาศผู้คน ไม่ใช่เพื่อขายดราม่า แต่เพื่อบันทึกว่าความกลัวทำให้เมืองเปลี่ยนหน้าตาในคืนเดียวได้อย่างไร
เด็กเล็กหลับบนไหล่แม่ ชายวัยกลางคนยื่นกัดเล็บ วัยรุ่นจับมือถือแน่นเหมือนจับเชือกช่วยชีวิต ทันใดนั้น เสียงโวยวายดังขึ้นจากกลุ่มคนด้านซ้าย ผู้ชายคนหนึ่งชูมือถือสูงโวยเพื่อนบ้าน อย่ามาบอกว่าข่าวปลอม ฉันเห็นกับตา คลิปชัดขนาดนี้ อีกคนสวนกลับ คลิปไหนก็ได้ถ้าคนอยากเชื่อ เมื่อกี้ยังแชร์ว่าเกิดในอีกจังหวัดอยู่เลย ความโกรธเริ่มแทนที่ความกลัว และนั่นแหละ คือสิ่งที่อันตรายที่สุด นายทหารที่คุมแนวอยู่หันมามอง สีหน้าเครียดขึ้น เขาพูดกับลูกน้องสั้นๆ กันคนออก อย่าให้ปะทะกันเอง ลินก้าวเข้าไปกลางวงเสียงดัง ยกมือขึ้นแบบขอพื้นที่ ขอโทษนะคะ ขอถามแค่อย่างเดียว ใครเป็นคนถ่ายคลิปนี้ ถ่ายตอนกี่โมง ตรงไหนแน่ ผู้ชายคนนั้นอึกอัก ชะงักไปครึ่งวินาที ก่อนตอบเสียงแข็ง ก็ ก็เขาส่งต่อมา ลินพยักหน้าเบา งั้นเราอย่าเพิ่งตัดสินใครด้วยคลิปที่เราไม่รู้ที่มาค่ะ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือความปลอดภัย คำพูดเธอไม่ได้ทำให้ทุกคนสงบ แต่มันทำให้บางคนเริ่มคิด เธอถอยออกมา หายใจลึก แล้วโทรหาห้า เพื่อนที่ทำงานด้านความปลอดภัยไซเบอร์ สายติดทันทีเหมือนอีกฝ่ายก็ไม่ได้นอน ห้าพูดเร็วๆ ฉันเห็นแล้ว คลิปสองอันมันคนละคืนกัน ทิศทางแสงไม่ตรง เสียงถูกรีมิกซ์ และมีเครือข่ายบัญชีปั่นให้คนเชื่อเรื่องเดียว เขาอยากให้คนตีกันเอง แล้วข่าวจริงจะถูกกลบ ลินกระซิบ แล้วข่าวจริงคืออะไร หาเงียบไปเสี้ยววินาที ก่อนตอบไปน้ำเสียงที่ทำให้ลินเย็นวาบ ข่าวจริงคือ มีบางอย่างถูกย้ายออกจากพื้นที่เมื่อครู่ เธอเห็นรอยลากไหม ลินหันไปมองพื้นตรงแนวพุ่มไม้ รอยลากที่เธอเห็นก่อนหน้ายังอยู่ แต่ตอนนี้มีรอยใหม่ทับซ้อน เหมือนมีคนกลับมา เก็บกวาดอีกครั้ง โทรศัพท์ลินสั่นอีกที ข้อความจากแหล่งข่าวนิรนามเด้งขึ้นมาสั้น แต่เหมือนระเบิดเงียบ อีกสิบนาทีจะมีคลิปใหญ่กว่าเดิมปล่อยออกมา คลิปนั้นจะทำให้คนทั้งเมืองเชื่อผิดทาง ถ้าอยากหยุดมัน เธอต้องได้ภาพจริง ก่อนที่ผ้าใบจะหายไป
อีกสิบนาที ข้อความนั้นยังค้างอยู่บนหน้าจอ เหมือนนาฬิกานับถอยหลังที่ไม่มีเสียง ลินเงยหน้ามองผ้าใบสีเข้มอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่รู้สึกว่ามันเป็นแค่ซากอีกต่อไป แต่มันเหมือนประตูที่ถ้าปิดลง ความจริงจะหายไปพร้อมกัน เธอกดปิดมือถือ หายใจลึก แล้วเดินไปหาแนวเจ้าหน้าที่อย่างระมัดระวัง ขอโทษนะคะ ขอภาพมุมกว้างสำหรับเตือนประชาชนได้ไหมคะ ไม่ถ่ายอุปกรณ์ ไม่ถ่ายใบหน้าเจ้าหน้าที่ แค่ภาพพื้นที่กับคำเตือน นายทหารคนเดิมมองเธอนิ่งอยู่สองวินาที เหมือนชั่งใจว่าเธอเป็นสื่อหรือเป็นปัญหา ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ มุมกว้างได้แต่อย่าขยับเข้าไปอีก แล้วเขาหันไปกำชับลูกน้อง กันพื้นที่ให้เธอถ่ายมุมปลอดภัย ลินยกกล้องขึ้น ถ่ายไฟสปอตไลท์ ถ่ายเทปกั้นเกต ถ่ายเงาคนทำงาน แต่สายตาเธอกลับจับอยู่ที่อย่างอื่น รถตู้สีทึบคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาจอด ไม่มีสัญลักษณ์ กระจกดำสนิท และมีคนสองคนลงมาพร้อมแฟ้มเอกสาร
มีบางอย่างที่อันตรายกว่ากระสุน คือกระดาษหนึ่งแผ่นที่หลุดออกมาจากความเงียบ ขณะที่คนส่วนใหญ่ยังจับตาเนินสูง ยังถกกันเรื่องเครื่องบิน ยังตื่นกับข่าวโดรนกลางทะเล มีอีกมุมหนึ่งที่ถูกเล่าว่าเริ่มร้อนขึ้นแบบเงียบๆ แนวตราด พื้นที่ที่ปกติจะถูกพูดถึงน้อยกว่าแนวหลัก แต่ในช่วงสถานการณ์ตึงแบบนี้ แค่คำว่าเริ่มขยับ ก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนทันที ชื่อจุดหนึ่งถูกเอ่ยขึ้นมาเหมือนเป็นรหัสในวงสนทนา บ้านสามหลัง สั้นๆ แค่นี้ แต่ชวนให้คนฟังสะดุ้ง เพราะมันไม่ใช่ชื่อเมืองใหญ่ ไม่ใช่ฐานทัพใหญ่ มันคือชื่อที่ฟังดูเหมือนหมู่บ้านธรรมดา และนั่นแหละที่ทำให้มันน่ากลัว เพราะเมื่อพื้นที่ธรรมดาถูกลากเข้ามาอยู่ในแผนที่ความตึงเครียด ความหมายของคำว่า ปลอดภัย ก็เริ่มเลือน มีคำบอกเล่าว่าแนวนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น คนเริ่มถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นจริง เป็นการขยับกำลัง เป็นการเฝ้าระวัง หรือเป็นการส่งสัญญาณให้อีกฝั่ง รู้ว่าไม่ได้มีแค่จุดเดียวที่ต้องกังวล แล้วสิ่งที่ทำให้เรื่องหนักขึ้น คือข่าวลือเรื่องเอกสารคำสั่ง มีการอ้างว่ามีเอกสารบางอย่างปรากฏขึ้น พูดถึงการเตรียมกำลัง การเร่งความพร้อม หรือการจัดกำลังแบบเร่งด่วน รายละเอียดในช่วงแรกมักจะมาไม่ครบ บางคนบอกเห็นหัวกระดาษ บางคนบอกเห็นตราประทับ บางคนบอกได้ยินแค่เนื้อหาโดยสรุป แต่ไม่ว่าใครจะเห็นอะไร สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาลงกว่าปกติ เพราะเอกสารแบบนี้ ถ้ามันจริง มันหมายถึงว่าสถานการณ์กำลังถูกยกระดับ แบบที่ไม่ได้มีแค่แนวหน้าคิด มันอาจหมายถึงการเตรียมรับมือหลายทิศ การจัดกำลังสำรอง การวางแผนต่อเนื่องที่ยาวกว่าหนึ่งคืน แต่ถ้ามันไม่จริง มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เพราะนั่นแปลว่ามีคนกำลังเล่นเกมข้อมูล ปล่อยกระดาษ ปล่อยข้อความ ปล่อยความตื่น เพื่อให้คนธรรมดาสับสน เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามลังเล หรือเพื่อดึงสายตาทุกคนออกจากจุดที่กำลังเกิดอะไรบางอย่างจริงๆ และนี่คือจุดที่เรื่องมันเริ่มคล้ายกับหมากกระดาน มากกว่าสนามรบ เพราะเสียงดังจากปืนทำให้เรารู้ว่ามีการปะทะ แต่เสียงดังจากข่าวลือทำให้เราสงสัยว่าใครกำลังเป็นคนเขียนฉากอยู่หลังนั่น สิ่งเดียวที่ยืนยันได้ตอนนี้คือ ต้องระวัง ระวังการแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ตรวจสอบ ระวังการตื่นตระหนกที่ถูกจุดด้วยภาพหรือข้อความตัดตอน และระวังที่สุดคือการเชื่อว่าจุดที่เงียบอยู่ปลอดภัยเสมอ เพราะในคืนที่ข่าวลือเดินทางเร็วกว่าเสียงเครื่องยนต์ บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนทิศของเกม ไม่ใช่ระเบิดบนฟ้า แต่คือกระดาษหนึ่งแผ่น ที่ทำให้ทั้งแนวเริ่มขยับพร้อมกัน โดยที่ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ
ไฟจากตึกไกลๆ ยังสว่างนิ่ง เหมือนมันไม่เคยรู้จักคำว่ากลัว แต่คืนนั้น ลินกลับเป็นคนที่เริ่มไม่กลัวแล้ว โทรศัพท์ในมือเธอเย็นเฉียบ ข้อความข่มขู่ยังค้างอยู่ เธอมองมันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆ ปิดหน้าจอ เหมือนปิดเสียงของคนที่อยากควบคุมชีวิตเธอ ลินเงยหน้ามองรอบตัว ฝูงชนเริ่มบางลงทีละนิด บางครอบครัวหอบผ้าห่มกลับบ้าน บางคนยังยืนจ้องมือถือ เหมือนรอให้คลิปใหม่สั่งความจริงให้เขาเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว คนเริ่มถามว่าแหล่งไหนมากกว่าใครผิด และทันใดนั้น เสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นทีๆ ไม่ใช่เสียงตื่นตูม เป็นเสียงสั้นๆ ตัดคำ เหมือนคนกำลังรับมือเรื่องจริงที่ใหญ่กว่าไวรัล มีรถออกจากแนวให้บันทึกเวลา ตรวจสอบทะเบียน ระวังการก่อกวนสัญญาณ คุมฝูงชนให้สงบ ลินหันไปมองทางถนน รถตู้สีทึบคันเดิมกำลังเคลื่อนออก ช้า สุภาพ เหมือนรถที่ไม่อยากให้ใครจำได้ แต่ลินไม่ได้ตั้งใจไล่ล่า เธอแค่ยกกล้องขึ้นถ่ายมุมกว้างตามที่ได้รับอนุญาต ถ่ายเวลา ถ่ายทิศทาง ถ่ายเส้นถนน ถ่ายป้ายข้างทางที่ยืนยันว่านี่คือที่นี่ หลักฐานแบบนี้ไม่ทำร้ายใคร แต่ทำร้ายเรื่องแต่งได้เสมอ โทรศัพท์สั่นฮาโทรมาอีกครั้ง เสียงฮาหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนคนที่รวบรวมชิ้นส่วนได้ครบ ฉันส่งไฟล์ให้แล้ว เปิดดูได้เลย เป็นลิสต์บริษัทเช่าพื้นที่กับความเชื่อมโยงบัญชีโฆษณา และบัญชีปั่นคลิป ลินกระซิบ ฉันจะพูดได้แค่ไหน ฮาตอบทันที พูดสิ่งที่ตรวจสอบได้ พูดว่ามีเครือข่ายปั่นข้อมูล เพราะมีรูปแบบซ้ำ มีบัญชีสร้างใหม่ มีข้อความก๊อปวาง พูดว่า คืนนี้มีการเคลื่อนย้าย เพราะเธอมีภาพเวลาและสถานที่ แต่เรื่องตึกไฟสว่าง อย่าเพิ่งโยนชื่อใครลงไป ให้มันเป็นคำถาม ไม่ใช่คำตัดสิน ลินพยักหน้า แม้หาจะมองไม่เห็น เธอรู้ว่าคำถามที่ถูกต้องปลอดภัยกว่าข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐาน เธอหันไปหากัปตันไข่ที่ยืนคุมแนวอยู่ เขากำลังพูดคุยกับทีมงานเหมือนเตรียมจัดการบางอย่างเป็นระบบ ลินเดินเข้าไปอย่างสุภาพไม่ล้ำเส้น ขออนุญาตค่ะ ตอนนี้คนเริ่มแชร์คลิปสตูดิโอหนักมาก ฉันอยากช่วยให้คนสงบ คุณพอจะมีคำแนะนำสำหรับประชาชนไหมคะ กัปตันไข่มองหน้าเธอ ดวงตาเหนื่อย แต่ไม่สั่น เขาพูดช้าๆ เหมือนเลือกถ้อยคำเพื่อไม่ให้เกิดไฟเพิ่ม บอกเขาว่า คืนนี้เราไม่ต้องการคนกล้า เราต้องการคนมีสติ ถ้าเห็นคลิปให้ถามสามอย่าง ถ่ายเมื่อไหร่ ถ่ายที่ไหน ใครถ่าย ตอบไม่ได้ อย่าแชร์ ลินยิ้มบางๆ แบบขอบคุณ
คำแนะนำนี้เรียบง่ายพอจะไปถึงทุกบ้าน เธอเปิดกล้องอีกครั้ง อัดเสียงสั้นๆ แบบประกาศชุมชน เสียงเธอสงบ ชัด และไม่เล่นกับความกลัว คืนนี้มีข้อมูลไหลเร็วมาก แต่ขอให้ทุกคนใช้สามคำถามก่อนแชร์ ถ่ายเมื่อไหร่ ถ่ายที่ไหน ใครถ่าย ถ้าตอบไม่ได้ ขอให้หยุด เพราะความตื่นตระหนกทำให้คนเจ็บได้ แม้ไม่มีอะไรตกจากฟ้า พอเธอพูดจบ เธอปิดกล้อง เหมือนกดปุ่มปิดเสียงของความวุ่นวายในบางส่วน แล้วสิ่งที่มีใครคาดก็เกิดขึ้น ไฟจากตึกไฟสว่างที่อยู่ไกลๆ ดับวูบลงหนึ่งครั้ง ดับแบบไม่ควรดับ แล้วสว่างกลับมาอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝูงชนบางส่วนชี้นิ้วไปทางนั้น เสียงกระซิบดังเป็นคลื่น เห็นไหม ทำไมไฟดับ เขากำลังทำอะไร ลินไม่พูดอะไร เธอแค่ยกกล้องขึ้น จับภาพไฟดับในระยะไกล ไม่มีการซูมเจาะ ไม่มีการตีความ มีแค่ความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า เธอส่งคลิปสั้นนั้นให้หา พร้อมข้อความเดียว ไฟดับติดเวลา พิกัดคร่าวๆ ฉันบันทึกไว้แล้ว ฮาตอบกลับมาเร็วมาก ดี นั่นคือสัญญาณ คนที่กลัวการถูกมอง มักเผลอทำอะไรเล็กๆที่ผิดปกติ เก็บไว้ พรุ่งนี้มันอาจต่อกันเป็นภาพใหญ่ ลินมองท้องฟ้าอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ที่เคยวนอยู่ไกลๆ หายไปแล้ว ความมืดเริ่มนุ่มลง เหมือนคืนกำลังเหนื่อย และอยากปล่อยให้เช้าเข้ามาแทน ไกลรุ่ง เจ้าหน้าที่เริ่มจัดแนวปล่อยคนกลับเป็นชุดๆ แจกน้ำ แจกผ้าห่ม มีเสียงประกาศซ้ำว่าให้หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง และติดตามข้อมูลจากช่องทางทางการ ผู้หญิงคนนั้น คนที่อุ้มลูกเดินผ่านลินอีกครั้ง เธอหยุดนิดหนึ่งและพูดเบาๆ ขอบคุณนะคะ ที่พูดให้คนใจเย็น เมื่อคืนฉันเกือบพาลูกวิ่งไปตามข่าว แต่พอได้ยินสามคำถาม ฉันหยุด ลินยิ้มให้เธอ คืนนี้คุณทำถูกแล้วค่ะ คุณปกป้องลูกด้วยสติคุณเอง แสงแรกของเช้าค่อยๆไล่ความมืดออกจากทุ่ง เสียงนกเริ่มแทนเสียงแจ้งเตือน ถนนที่เคยตึงเหมือนเชือกเริ่มคลาย ลินคิดว่าทุกอย่างกำลังจะจบลง จนโทรศัพท์เธอสั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ข้อความคม ไม่ใช่คลิปไวรัล เป็นไฟล์เสียงสั้นๆ ถูกส่งมาจากบัญชีที่ไม่มีรูป ไม่มีชื่อ ลินกดเปิด เสียงในไฟล์เป็นเสียงเดียวกับผู้ชายคนนั้น แต่ครั้งนี้ไม่ได้ขู่ เขาหัวเราะเบาๆ เหมือนคนยอมรับว่าเธอทำให้เกมเขาเสียจังหวะ เธอทำให้คนถามคำถามได้ เก่ง แต่จำไว้นะ คืนนี้ที่เธอเห็นอาจเป็นแค่ม่านชั้นแรก ของจริงไม่ได้อยู่ใต้ผ้าใบ ของจริงอยู่ในคนที่สั่งให้โลกมองผิดทาง ไฟล์เสียงจบลงทันที ลินยืนนิ่ง ลมเช้าพัดผ่านจนขนลุก เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เธอรู้แล้วว่าเขากลัวอะไร เขากลัวคนที่ไม่รีบเชื่อ ลินหยิบกล้องขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ได้เพื่อหาดราม่า แต่เพื่อบันทึกความจริงแบบช้าๆ แบบตรวจสอบได้ แบบที่ไวรัลสู้ไม่ไหว เธอหันไปมองตึกไกลๆ ที่ไฟกลับมาสว่างอีกครั้งในยามเช้า แสงอาทิตย์ทำให้ทุกอย่างดูธรรมดา แต่ความรู้สึกในอกเธอบอกว่าไม่มีอะไรธรรมดาแล้ว ลินกดบันทึกเสียงให้ตัวเองหนึ่งประโยค ประโยคที่เธอตั้งใจจะพูดในคลิปถัดไป ถ้าความจริงเงียบ เราต้องเงียบให้พอที่จะได้ยินมัน